พี่น้องเอ้ยนะฮะประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะตอนนี้บาโบอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะ เส้นทางนี้พี่น้องเอ้ยนะนี่คือสิ่งที่บาโบเองเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจอ้าถูกพี่น้องเอ้ยนะ อยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะฮะมุ่งหน้าไปทางเรืออำนาจตอนนี้บาโบอยู่ที่อำนาจเจริญนะท่านผู้ชมครับ นี่โอ้โหนะฮะ ทางเข้าไปหมู่บ้านประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะโอ้โหเห็นแล้วออนซ่อนเห็นแล้วออนซ่อนหลายนะเอาบาโบจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะฮะ เขาบอกกันเลยว่าเป็นความตื่นเต้นนะฮะเมื่อได้มาจากบ้านน้องพี่น้องเอ้ยนะมาจากฝั่งลาวก่อนที่บาโบได้ไปนะฮะ วันนี้บาโบเองก็ถือว่าจะเข้าไปด้านใน พาท่านผู้ชมไปเบิ่งความตื่นเต้นนำบาโบกันแล้วกันปัดโตถนนประเทศไทย โอ้ยสีแดงแจ่มแจ้งนะครับป้ายบอกชัดเจน อ่อนซ่อนนี้อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนเมืองไทยพี่น้องครับบาโบพันไปไกลมากนะฮะตื่นตาตื่นใจเห็นถนนเมืองไทย คลิปวิดีโอนี้บาโบไทยทำเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเอ้ยนะนี่ โอ้ยอีหยังนะพี่น้องเอ้ยนะเห็นแต่กระโปรงลงมาสั่นนะฮะเส้นทางที่บาโบจะพาท่านผู้ชมไปรับชมนะครับ ถนนเขาหมู่บ้านเป็นสีแดง เธอ ปวดโพบ่พี่น้องเอ้ยนะฮะ ปวดโพบักม่วงบักแตงประเทศไทย ชัดเจนนะฮะสามสิบเนี่ยห้ามวิ่งเกินนะฮะ หรือว่าระวังนะครับ จากถนนคอนกรีตพี่น้องเอ้ยเป็นถนนราดยาง ปาดมาเบิ่งกันว่าถนนเส้นนี้จะไปใส่ สวัสดีทักทายทุกท่านอีกท่านหนึ่งก็แล้วกันบาโบโซลาเสียงแค่ล่านะฮะวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องเอ้ยนะฮะ นะฮะหลังจากที่กลับมาจากฝั่งลาวนะฮะ บาโบเองก็ถือว่าได้มีโอกาสเข้ามาเห็นมาสัมผัส กับหูกับตาเนี่ยแจ่มแจ้งแสงสว่าง นี่แหละประเทศไทยนี่แหละไทยแลนด์ จากถนนหมายเลขสองสองหนึ่ง เข้ามาเห็นกับหูกับตา บอกเลยว่า สะดุดแห้งสะดุดแห้งเอ้า พี่น้องเอ้ยนะฮะออกไปข้างนอกอีกจะข้าวกันนะอ่อนซ่อนหลาย อ่อนซ่อนเมืองไทยอ่อนซ่อนประเทศไทย อ้าว ขอเนี่ยกลับรถจักหน่อยก่อนพอออกไปแล้วก็จะบอกกันเลยว่า เห็นแสงสะท้อนได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยทุกท่านเนี่ยฮะ บาโบเองเห็นถนนแล้วก็บอกเลยว่าอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะฮะแต่ว่าสะท้อนแสงเนี่ย <laughs> เบิ่งถนนของหมู่บ้านประเทศไทยพี่น้องนะฮะเบิ่งถนนนะฮะ ถนน ทางหลวงชนบทของประเทศไทย ด้านหน้าของบาโบเป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะฮะจะมุ่งหน้าไปทางเรืออำนาจเลี้ยวซ้ายไปเนาะ เลี้ยวขวาไปฮะมาแต่ยโสธรหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยโอ้โหเสียดายดิย้อนแสง พามาเบิ่งอีหยังบ่าวโบคือสิย้อนแสงว่าซั่นนะฮะเอ้าออกไปทางนอกกันแล้วกันจังบ่ย้อนแสงเนาะพุ่นน่ะหยุดป้ายเตือน โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ อ่อนซ้อนแห้ง อ่อนซ้อนเมืองไทยอ่อนซ้อนประเทศไทยหลังจากที่ผ่านไปก็ไปฟังลาว เห็นถนนก็ดีอยู่เด้มื้อนี้ก็มาเห็นอีกเทื่อนึงนะฮะ นี่คือจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะ จังหวัดมีทั้งอำนาจและจังหวัดที่มีทั้งความเจริญ นะฮะ จังหวัดอำนาจเจริญนี้นะก็แต่ก่อนก่อนจะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญมันบอกว่าเป็นจังหวัดที่อ่า ขึ้นอยู่กับจังกับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอำเภอที่ขึ้นอยู่ กับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เพราะว่าเป็นยโสธรนะฮะยโสธรอำนาจนะฮะเป็นอุบลราชธานีก่อนหน้าเด้ นี่คือถนนหมายเลขสองสองหนึ่งบ่าวโบจะมุ่งหน้าไปลืออำนาจนะฮะหลังจากที่เขาไปบนถนนในหมู่บ้าน <laughs> เห็นถนนในหมู่บ้านทาสีสะดุดหูสะดุดตา อดบ่ได้ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเอาไว้เบิ่งเอาไว้แย่ง บ่เคยเห็นว่าซั่น บ่าวโบบ่เคยเห็นถนนว่าซั่นโอ้โหดโพอีดีบ่าวโบนี่เนาะว่าซั่น เห็นแล้วไปจังได้เห็นแล้วไปจังได๋เห็นแล้วออนซ่อนแหละพี่น้องเอ้ยนะเห็นแล้วก็อยากเอามา อวดมาโอ้มาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะบ่าวโบเองก็ถือว่า เป็นหนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะที่มีโอกาสได้มาเห็นกับหูกับตา เพราะว่าเดินทางไปไสมาไสก็แล้วแต่นะฮะ อดบ่ได้อีหลีนะที่จะบันทึกภาพไว้นะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา มาเห็นกับตา นี่พี่น้องเอ้ยนะนี่คือถนนหมายเลขสองสองหนึ่งนะฮะบ่าวโบเองก็คือบันทึกภาพช่วงเวลายามแลงๆยามแลงๆนะฮะ ก่อนหน้าว่าบ่าวโบไปบ้านเป็ดอีหยังอยู่ว่าเป็ดเป็ดอ่า ต่อเติมบ้านให้แม่เนาะก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปดอกนะฮะ เอาเองก็ถือว่าเอาแบบที่ตัวเองถนัดนะฮะมีโอกาสพ่อแม่เป็นพร้อมแล้วก็จะสร้างเรื่องราวโมเมนต์นำกันแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนำกัน นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือเรื่องราวของบ่าวโบที่เดินทาง หลังจากที่ไปบ้านมานะฮะเก่ามากก็มาเฮ็ดงานเลยลุยงานเลยนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยนะฮะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะโอ้นะฮะคิดฮอดหลายนะคิดฮอดทุกท่าน เนี่ยหวังว่าทุกท่านคือคิดฮอดบ่าวโบก็จังบ่าวโบคิดฮอดทุกท่านเด้อทุกท่านเด้อนะฮะโอ้ยนะฮะ มองหาถนนนะฮะมองหาสิ่งที่ แปลกใหม่สำหรับบ่าวโบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดาของคนไทยนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องแปลกของบ่าวลาวบ่าวโบเด้เดี๋ยวมาเห็นก็โอ้นี่ก็โอ้อันนั้นก็โอ้นะฮะออนซ่อนลายเนี่ยมองไปไกลๆเนี่ยนั่นคือถนนเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยราดยางอย่างดีเนี่ยสองฝากฝั่งจะเห็นเป็นบ้านผู้คนและทุ่งนา ตอนที่บ่าวโบไปบ้านนะฮะสิ่งที่บ่าวโบเห็นคือถนนที่เป็นถนนใหม่เอี่ยมเนี่ยเส้นทางที่เชื่อมต่อจาก อ่า ด่านวังเต่าช่องเม็กนะฮะมุ่งหน้าไปยังปากเซนะเพิ่นจะเฮ็ดทางใหม่งามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะมีด่านค่าธรรมเนียมผ่านทางนะฮะสามด่านนะจากช่องเม็ก ไปปากเซ ด่านละ เก้าพัน กีบนะฮะบ่าวโบไป แล้วก็เอาเรื่องราวที่ได้เห็นนะฮะแล้วก็ได้ไปเห็นบ้านนอกชนบทของลาวน้ำแน่ นะฮะได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยได้เป็นวิถีชาวบ้านที่เพิ่นหาปลามาขายนะฮะอยู่ข้างทาง และมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาทางฝั่งไทยนะฮะก็ถือว่า เอาสิ่งแปลกใหม่สำหรับบาวโบเนี่ย <laughs> นี่คือถนนเนี่ยถนนถนนเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยก็ถือว่าจะอยู่ถนนเนี่ยอยู่อำนาจเจริญเนี่ยอยู่ยโสธรเนี่ยก่อนจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครอีกมื้อที่สองถัดไป มื้อนี้ก็ด้วยความที่ตัวเองบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอถนนก็หลายมื้อนะฮะหลายมื้อ และก่อนหน้าที่ไปถ่ายฝั่งลาวว่า เอฟ ซี ว่าเพิ่นอยากเห็นถนนฝั่งลาวให้บาวโบ ถ่ายเบิ่งแนวซั่นนี่ฮะ นะมื้อนี้บาวโบเองก็มีโอกาสได้มาถ่ายก่อนหน้านะฮะแต่ว่าก็มี เอฟ ซี เบิ่งบ่หลายเนาะ นี่แหละคือสิ่งเรื่องราวที่บาวโบเองเฮ็ดคลิปวิดีโอแล้วก็บ่มีเอ่อ เอฟ ซี เบิ่งน้อยบาวโบเอ้ยบาวโบ บาวโบเองก็เลยเฮ็ดตามที่ตัวเองถนัดนะฮะ นี่ก็คือถนนลาดยางนะฮะถ่ายถนนเมืองไทยถ่ายถนนประเทศไทยถ่ายความรู้สึกของคนลาวที่เห็นถนนประเทศไทยก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจ และก็น่าเบิ่งน่าชมน่าแยงเนาะเพื่อถ่ายทอดไปให้ ผู้คนทั่วทุกมุมโลกได้เห็นและก็คนพี่น้องบักทางพังลาวบ้านบาวโบได้เห็นถึงความเจริญถนนของประเทศไทยเจริญและ อ่าเป็นแบบใดนะนี่คือของจริงนี่คือของแท้เด้อ พอเรื่องกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะเรื่องกลับบ้านบาวโบเองก็ถือว่าคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่นะได้ครับโอกาสดีๆจากนายจ้างคนไทยนะลางานเพิ่นไปเพิ่นก็ให้กลับบ้านไปอาทิตย์หนึงพุ่นเด้ บาวโบเองก็อาศัยส่งเวลาเฮ็ดเฮ็ดอ่าเฮ็ดเฮ็ดคลิปในการเดินทางนะเฮ็ดคลิปในการเดินทางและก็ อ่าซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดบ้านเนาะเฮ็ดบ้านแล้วก็ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปบ่หลายนะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาแล้วนะฮะก็ถึงจะได้ก็แล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมที่ยังสนับสนุนเบิ่งคลิปวิดีโอของบาวโบก็อย่าฝ่าเบื่อฝ่านายกันแล้วกันเนาะ คลิปวิดีโอนี้บาวโบเองที่ว่ามีความตั้งใจในหลายพื้นที่ที่อยากจะถ่ายทอดเรื่องราว นะฮะของการเดินทางตัวเอง ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เบิ่งได้แยงนำบาวโบนั่นเอง นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เนาะ สิ่งเรื่องราวต่างๆที่ได้ไปนั่นคือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงสถานที่จริงไปจริงนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ อยากให้บาวโบไปไสเนาะก็ต้องขึ้นอยู่กับเส้นทางที่บาวโบจะต้องผ่านเฟสงานบาวโบจึงได้มีโอกาสถ่ายคลิปนั่นเองนะ ถือว่าคลิปวิดีโอนี้นะท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากตอนทักทายนะหลังจากที่กลับผักกลับบ้านลาวไปนะมื้อนี้มาฮอดแล้วเนาะท่านใดที่ยังสนับสนุนบาวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆ ษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะมื้อนี้บ่าวโบเองขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะท่านใดที่มักและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญซอยสนับสนุนบ่าวโบโดยการ บ่กดข้าม โฆษณาก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะสำบายดีสวัสดีครับ